มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ ข่าวราคาสินค้าเกษตรสำคัญจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ราคาข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวหอมมะลิ 105 ราคาซื้อขายที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ราคาตันละ 16,300 บาท ข้าวหอมมะลิ 105 ซื้อขายที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษราคาตันละ 16,000 บาท ข้าวหอมมะลิ 105 ซื้อขายที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ราคาตันละ 16,660 บาท ข้าวหอมมะลิ 105 ซื้อขายที่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร ราคาตันละ 14,900 บาท ข้าวหอมมะลิซื้อขายที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ราคาตันละ 16,000 บาท ข้าวหอมมะลิ 105 ราคาซื้อขายที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ราคาตันละ 15,500 บาท ราคา ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกเจ้านาปี ซื้อขายที่จังหวัดพิษณุโลก ราคา 11,000 บาท ราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 25% ซื้อขายที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกราคาตันละ 1,500 บาท ราคามันสำปะหลัง หัวมันสำปะหลังสดแป้ง 25% ราคาซื้อขายที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาราคา2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม หัวมันสดแป้ง 25% ซื้อขายที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ราคา2 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซื้อขายที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีราคา2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมและซื้อขายที่อำเภอขานุวรราชบุรีจังหวัดกำแพงเพชรราคา2 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม จบข่าวสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรข่าว